ว่าเอ้า ซื้อกะเพราผู้ใดมา
บ่ได้ซื้อ หยิบมา เอามาเจ้า
กินบ่พี่โอ
แมงตัวเหลืองๆ นี่ตอมดีเว้ย
เออ กินโลด แกล้งถามมาซั่นล่ะ
เอาแม่
ใส่น้ำแข็งมาแม่กิน จ้า
นั่นไง แมง แมงเหลือง
ๆ เอายายอัด เอาบ่ กินเปียงมันเยี่ยม เสียผู้ใด
โอ้ย
ไปกินเร็ว
นั่นแหละ โอ้ย กูเห็นที่แรกมันไม่กูหายจัง
พ่อบ้าน เจ้าเราเด็ดมา
กิดเลย
อันไหนกิดบ้านอีหมวยนี่
เอ้า
ไม่ได้กิด
เออ
แต่พ่อผู้หายคือคนเด็ดเนาะ
อีจ๋า อีจุ๋มถามครู อันผัวครูกบว่าสอบเมื่อใด เนี่ยแล้วอัน
เดือนหน้า
อันนี้ล่ะนั่นนะ อันคร่าวๆ
สอบ
ซอยหมดมื้ออยู่
สอบอิหยัง สอบอัน
สอบปิดเทอมน้อยนี่
เทอมน้อย เขาเดียวกับเทอมน้อยเนาะ แป๊บเดียว เดี๋ยวบ่กี่เดือน จะให้บักอันตัดเติมนั่นให้อยู่
ไปบ้านแม่ป้อมตะเวนค่ะเกม
ไปตอนไหน
เนี่ยแม่จะไปล้างเจอล้างชามให้แม่ป้อม
รถมันหลายเนี่ย
เฮ้ย
รถหลาย
โรงเรียนมาชั้นเลิกครับ
อันนี้เลย
เลิกกับ
ไปล้างถ้วยล้างชาม ดีบ่ดีล้างตู้เย็นนี่ เป็นนั้น เลือดตนตู้เย็น ไงซื้อ โอ้ย เอาเข้าไปมัน
เรากัดเอารถมาก่อน
อันนี้ดอกไม้ไว้ก่อน
เพิ่นมาเพิ่นสิมามื้อใดล่ะพี่ป้อม
เผาแล้วพุ่นเนาะ
เอาแล้วตักบาตรแล้ว
บ่แม่นมันสุกร์
ย่านมันพฤหัสน่ะ
เผาวันพุธ
อ๋อวันพุธ
พุธ
ราสิมาพฤหัสสายๆพุ่นล่ะ
อืม
ช่วยบาทแล้วยังนั่งแล้ว
บ้านนอกเขาเฮ็ดจั่งซี้เด้เผาปุ๊บ แล้ว
เอางั้น
ก็มื้อฮื้ออีกเขามื้อฮื้อเคย
บ่อันนี้เขาเฮ็ดแบบเฮานี่
เคยอันนั้น เป็นบ้านบางบ้านเขาเฮ็ดจั่งซี้ บางบ้านก็บ่แม่น สมมุติเผามื้อนี้แม่นบ่เผามื้อนี้
กินได้ไหม
เผาวันจันทร์
กินโอ้ย เดี๋ยวเปียวมาดอก
วันจันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์
เหยียดแน่ก็หดบ่ได้ขาก็ได้โอ้ย
แมงไหนนะ
อืม
หอมเด้มันนี่บ้าน
จะเผาบ้าน
เขาบอกกันนี่บ่ไปกินนี่เขา
จะเผาบ้านจะเผาป่า
โอ้ยเป็นบาดเป็น19 บาท
20
19จ้ะ
เอาเขาขาย 20 เป็นเนาะ
จัง ก็เขาขาย 20
โอ้ย
มาแกะอ่างก็17 บาทมาขาย19 บาทมาแกะ
เฮ็ดได
แกะอ่าง
แล้วบอกว่าเจ๋เลยแล้วบอกว่าเก๋
ถ้าอันบักเล็กซื้อขวดใหญ่นั่นตอนนั้น28บัดนี้ขึ้นเท่าใดเนาะบักเล็กมันบอกอยู่ ขวดใหญ่น่ะ
ถ้าไปซื้อบ้านเราต้องทำใจ
บ่ว่าบ้านผู้ใดล่ะ
บ้านไป
ชวนคุยซั่นล่ะ
อืม
เจ้
มื้อเช้าคือกันชวนคุย
มันล้างออกดีๆขี้ดิน
ไม่อยากหมักชวนคุย
ล้างออกบ่ได้ดอกมัน
มื้ออื่นเพิ่นละ
เจ้
เขาเลยเฮ็ดแซนด์วิช แซนด์วิชแซนด์วิชมาขาย
ผู้ใด
เขาคุนี่แหมเขา ทอมนี่
โอ้ทอมนี่เฮ็ดแซนด์วิชติ
ตัวนี้ ตัวนี้ นี่โอ้หลายหลายเนี่ยเขาไปเบิ่งในบ้านนี่หลายหลายเนี่ย เดี๋ยวผมเข้าไปเบิ่งมื้อเช้านี้
เพิ่นเว้านำมึงน่ะ
อืม
อันนี้เดือนใดแล้วก็
ผม ตอนแรกผมไปขอถ่ายรูป
เดือนกันยา เดือนหน้าเดือนตุลา
ใกล้ใกล้หน้าหนาวไปหน้าหนาวเดือนใด
พฤศจิกาก็หนาวแล้ว
อีก2 เดือน ตุลา ธันวาพฤศจิกาแม่นบ่บ่แม่นพฤศจิกาธันวา
กันยาตุลาพฤศจิกา ธันวา
2 เดือน โอ้ยเมื่อย เยี่ยม
ฮะ
เยี่ยม มึงหยิบแน่เงินไป
อิหยังแม่
มึงหยิบแน่เงินไป
ลุงอีดอ่ะ
อืม
จักเหรอต้องถามประกัด
มากินกินซอยมั้ยเนี่ย
กินโลด
มื้อเช้ากินข้าวกับอันต้มข้าวหน่อยหนึ่งกับปลาทูเค็มครึ่งตัว
แซ่บบ่
ก็เลยไปกินก๋วยเตี๋ยว
ใส่
ปลาทูเค็ม
เอาละเอาขวดไว้
ปลาทูเค็ม
ต้องเฮ็ดพริกเนาะไว้ข้างๆจ้ำเนาะโอ้แซ่บอยู่เด้อ
กินกับข้าวต้มกันนี่
โอ้ยามไปไว้ไว้เขา
กินข้าวต้มกับปลาทูเค็ม แต่ว่าอันต้มให้บักกัปตันนั่นแล้วเอาหมูสับใส่ สับหมูใส่ หมูที่ซื้อมื้อนั่นล่ะ
เขามาซื้อเรื่องเรียนมาเขามาซื้อ
แต่ว่าไก่ก็เบิดแล้ว ไก่ก็บ่หลายเนาะน้อยเดียว เพิ่นน่ะเบิ่งมดแดงหลายๆ พุ่น